私は子供ではない。いや、貴公から見たらやはり子供に見えてしまうのだろうか。そうでないとはいいのだが。
กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAO NSK Channel ทำไมต้องทำเสียงกันด้วยวะ อ่า วันนี้เราจะมาแนะนำเคล็ดความลับที่คุณอาจไม่รู้ อ่า เคล็ดลับที่คุณอาจไม่รู้ นั่นก็คือการดองตัวละครเพื่อที่จะไต่อารีนานะครับนะ การดองตัวละครหมายถึงว่าการที่เรา อ่า มีตัวละครอยู่แต่เราไม่ปลด อ่า ก็คือเราไม่ ไม่ผ่านด่าน สี่ขีดหก นั่นเองนะ ก็คือด่านนี้ ถ้าเราผ่านด่านนี้ปุ๊บ อ่า อ่า เขาเรียกว่า ARENA ก็จะเปิดนั่นก็คือ Battle Arena สำหรับใครที่ไม่รู้หรืออะไรยังไง หรือว่าคนรู้แต่ก็ไม่ได้บอก อ่ะ เรื่องนี้ผมจะเอามาบอกเลย เพราะว่าผมปลด ARENA ไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือถ้าเราไม่ผ่านด่าน สี่ขีดหก เราก็จะไม่ปลด ARENA นะครับ อ่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า ARENA แบ่งออกเป็น Channel Channel ซึ่ง อ่า ตัวละครเซิร์ฟ อ่า เซิร์ฟไทยเนาะ ก็จะมีแค่เซิร์ฟเดียว ไม่ได้มีแบบเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟสองอะไรอย่างนี้ ก็จะมีแค่เซิร์ฟเดียวคือเซิร์ฟ เซิร์ฟไทยเลย แต่ว่า ARENA ก็จะแบ่งออก อ่า แต่ละคนก็จะอยู่ ARENA คนละแนวหรืออยู่ในแนวเดียวกัน เพราะเปิดในเวลา อ่า ใกล้เคียงกัน อ่า ถ้าใครเปิด ARENA ก่อนก็จะดวงดีก่อน อ่า แต่ใช่ว่าเปิด ARENA ก่อนแล้วจะดวงดี เนื่องจาก อ่า ตัวละครเราไม่พร้อมที่จะไต่ ARENA นะครับนะ อ่า ตัวละครเราไม่พร้อม ส่วน อ่า จะรู้ได้ไงว่าเปิด ARENA อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นก็คือเราสามารถดูได้ที่ อ่า ตรงนี้เลย อ่า ตรงวันที่สร้างนะครับนะ Battle Arena วันที่สร้าง Princess Arena วันที่สร้าง แต่ละคนก็จะสร้างไม่เหมือนกัน แล้วก็เพื่อนๆหลายคนอาจจะสร้างในวันเดียวกัน อ่า เพราะว่าเปิด Channel ในวันที่ใกล้เคียงกันเนาะ ก็คือสมมุติว่าอย่างเงี้ย ผมเปิดหลังวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกาเงี้ย อันนี้คือใครที่เปิดหลังจากเนี้ยจนกว่าแนวใหม่จะเปิดอ่ะ ก็จะอยู่ Channel ผม ผมก็มีเวลาที่ได้ฟาร์มของฟาร์มตัว อ่า ในการกันบ้าน อ่ะ เรามาดูเรื่อง เรื่องที่บอกเลยว่าการดวง การดองตัวละครเนี่ย อ่า ดองตัวละครเนี่ย ทำยังไง ก็คือเราจะไม่ปลดด่านนี้เลยนะ ห้ามไปแตะด่านนี้เด็ดขาด ถ้าจะดองตัว แต่ก่อนอื่นที่เราจะดองตัว เราต้องมีอ่าเขาเรียกว่าตัวละครในการดองนั่นก็คืออ่าพวกสามดาวทั้งหลายอ่าแต่ว่าถ้าจะให้ดีถ้าเปิดได้แท้งได้ damage มาเนี่ย มันก็แบบ มีชัยไปกว่าครึ่ง ตัวละครที่อ่า เหมาะแก่การดองตัวละครเนี่ยผมว่าเป็นแท้งก่อนอ่าแท้งแล้วก็ตัว damage อย่างเช่นจุนโนโซมิอ่าจุนตัวนี้ อ่าตัวจุนก็คือเป็นแท้งที่กันเวทมากกว่าการกายภาพ แล้วก็ส่วนโนโซมิเป็นตัวที่ รับ รับตีนแทนเพื่อนแล้วกันเวลา ยู บี ของของน้อง ในการดองตัวละครเนี่ยอย่างอย่างน้อยๆในการรีหาตัวละครเนี่ยคือผมแนะนำให้เป็น สองลุงหรือสามลุงขึ้นไปอ่าแต่ว่าโอกาสออกมันยากหน่อย ตัวละครที่เรารีไปแล้วเราไม่ได้เอามาใช้ เขาเรียกว่าอย่าเพิ่งทิ้งอ่า เราจะมาใช้เพื่อ test แนวก็คือเอาไปปลดด่าน สี่ขีดหก แล้วเราก็จะดูว่า channel ใหม่มันสร้างหรือยัง ถ้าอย่าง channel ล่าสุดที่ผมบอกไปก็คือ ยี่สิบห้าทับอ่าสิบเอ็ด อย่างเงี้ยนี่คือ channel เก่า ถ้ามันเปิดเป็นเดือน สิบสองอ่าบางทีอาจจะเป็นปีใหม่เลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่รู้ว่า channel ใหม่มันจะเปิดตอนไหน อ่าตอนนี้คือผม ผมเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ด่านนี้ก็คือก็คือ channel เนี่ยผมสามารถไต่ขึ้นที่หนึ่งเพราะว่าผมเปิดแล้วผมเจอแนวใหม่เลยอ่า ด้วยความโชคดีคือผมขี้เกียจรอแล้วผมผมผมเบื่อละผมเบื่อในการดองก็คือมันใช้เวลานานมากมันค่อยๆฟาร์มของอะไรเงี้ย อ่ะต่อไปคือ อ่าเรื่องการทำ rank อุปกรณ์เพราะว่า อุปกรณ์ของ ของตัวละครเนี่ยถ้า เราไม่ปลดด่านต่อต่อไปคือ อุปกรณ์ชิ้นนั้นเราจะไม่ได้และเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องการชิ้นไหนอ่ะสมมุติว่าผมจะทำตัวมิยาโกะอันนี้คือยังผมยังผมยังปั้นไม่สุดนะคือของหมดอ่ะอย่างนี้ คือแบบต่างหูเขียว drop จากด่านไหนบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยด่าน สี่ขีดสิบเอ็ด ซึ่งผมไม่สามารถใช่ไหมผมไม่สามารถ ไป ฟาร์มเศษตัวละครด่าน สี่ขีดสิบเอ็ด ได้เพราะว่าเนื่องจากผมไม่ไม่ปลดด่าน สี่ขีดหก อ่า ข้อที่หนึ่งเลยคือ เราได้เศษ จาก อ่าได้เป็นชิ้นส่วนอ่ะจาก dungeon อ่า จาก dungeon อันนี้อันนี้ขออภัยที่ผม ผมกดออกเลยกันยังไงผมผมก็ไม่ผ่านตัวนี้ อ่า คือผมได้จาก dungeon ก็คือสอง สองด่านเนี้ย สองด่านนี้คือยังไม่ปลดนะ ก็คือมันจะปลดแค่ด่านนี้ด่านเดียว คือผมไต่ไปแล้วผมโอกาส drop ของ ของแบบเนี้ย ของทุกชิ้นเลยตั้งแต่ rank หนึ่งยัน rank เจ็ดอะไรเงี้ยถ้ามัน drop ให้เราอ่ะ เราก็จะสามารถขอของได้ เสร็จแล้วสิ่งสำคัญในการทำการดองตัวละครเนี่ย และก็การทำ rank อุปกรณ์เนี่ยคือเพื่อนเพื่อนใน clan ก็คือเพื่อนต้องช่วยด้วยอ่า อย่างเงี้ยคือผมอยากได้ อยากได้ชิ้นส่วนอ่า Emerald Earring ก็คือต่างหูสีเขียวเนี่ย ผมก็แค่มากดตรงนี้ ถ้าผมมีเศษอยู่หนึ่งเศษแค่นั้นเอง เราแค่ครอบครองให้ได้สักหนึ่งชิ้น เรากดขอไปเลยปั๊บ ทุกๆแปดชั่วโมง เราจะขอได้สิบชิ้น เพราะงั้นเรากะเวลา ให้ดี แล้วก็คุยกับเพื่อนให้ลงตัวเพื่อที่จะได้ไม่เป็นภาระเพื่อนอ่า เสร็จแล้วอีกแปดชั่วโมงเราก็ค่อยมาขอใหม่ในสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ค่อยๆอัพตัวละครทำไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว จนกว่า channel จะเปิด ก็คือเราจะต้อง test แนวทุกวันอ่าเวลาหลังบ่ายสามตอนไหนก็ได้นะครับนะหลังบ่ายสาม ผมแนะนำดีๆ คือแบบ สัก สี่ทุ่ม อันนี้คือผมเปิด channel ใหม่เนี่ย คือผม ผมขี้เกียจรอแล้วผมโชคดีว่ามันเป็น channel ใหม่ ผมผมเลยได้ที่หนึ่งมาง่าย เพราะว่าคนอื่นยังไม่รู้ เพื่อนผมก็ยังไม่รู้ อ่า เพื่อนผมยังไม่รู้อันนี้จริง ๆ คลิปนี้อาจจะนานหน่อย แต่ผม ไม่ตัดนะ ไม่ไม่ตัดด้วย อ่า อันเนี้ยเพื่อนผมสองคน เนี่ยซิกนัม อันนี้คือเพื่อนผมเลย อ่า อีกคนนึงที่สี่ถ้าจำไม่ผิด ที่สี่เดี๋ยวนะ ผมขอหารีหาที่สี่ก่อน เอ้ย อาจจะเปลี่ยนชื่อมั้ง อ๋อ นี่นี่นี่ที่สามท็อฟฟี่ อันนี้คือ คุณบอสกับคุณท็อป อ่า อันดับหนึ่งกับอันดับสามตอนนี้ อันนี้คือเพื่อนผมสองคนที่ดองแนว แล้วคนคุณท็อปเนี่ยเป็นคน test แนว แต่ว่า test ช่วงบ่ายสามแล้วแนวมันไม่เปิดที ผม ไปเปิดช่วงสี่ทุ่มห้าทุ่ม แล้วปรากฏว่าแนวมันเปิดช่วงนั้น แล้วผมก็อุบอิบไว้ จนอีกวันหนึ่งคือผมหาเวลาไต่ ก็คือผมไต่ช่วงเที่ยงคืนนะห้าทุ่มถึงตีหนึ่งเนี่ยผมพยายามไต่เพื่อที่จะขึ้นที่หนึ่งให้ได้ ไต่แบบไม่หยุดเลย ก็คือกดเพชรกดเพชรหรือว่ายังไง ถ้าใครตัวละครดีหน่อยที่ดองมา คือรอเวลา cooldown ห้าทีก็ได้ แล้วก็ค่อยเสียเพชรตอนรีรอบ ให้มันกลับมาเนาะห้าสิบเพชรอันเนี้ย ส่วน อ่า เขาเรียกว่า การ การฟาร์มเสร็จแล้วใช่ไหม การเปิดแนวก็เสร็จแล้ว ตัวละครที่ต้องใช้ก็คือแท้งก็เสร็จแล้ว อย่างเงี้ย ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ อันนี้คือเป็นข้อมูลความลับที่ไม่ได้บอกใคร หรือว่าไม่มีใครบอก เพื่อนผมก็เพิ่งมาบอกใน ในแคลนเหมือนกัน แล้วผมก็เริ่มปั้นตัว คือสองคนเนี้ยเขาเขาเขาปั้นตัว ปั้นตัวดองแล้วอ่ะ อ่า ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกคนนะครับนะ ที่รับชม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคน นะครับ สำหรับ
飛行から
คนที่มาดูคลิปนี้แล้ว แล้วจะดองตัวละคร อ่า ดอกจะดองตัวละคร ผมว่าคงมีหลายๆคนที่จะดองตัวละครเหมือนเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็ ต้องแย่งกันอีกผมว่า อ่า ความลับที่หลายคนไม่รู้และหลายคนรู้แต่ไม่บอก อันนี้ผมเอามาเปิดเผยให้ทุกคนทราบ ส่วน ส่วน คลิปนี้ ผมก็ ขอจบอ่ะขอจบการ เผยความลับในการไต่แรงค์ที่แบบไวมากๆ อ่าสำหรับคนสายฟรีสายเติมอะไรเงี้ย เพื่อที่จะรอแนวใหม่เนาะ อ่า แนวใหม่ก็อีกประมาณ สามสิบ วันได้มั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเหลืออีกกี่วันที่มันจะเปิด เพราะว่าไม่มีใครรู้ เจมก็ไม่ได้บอก อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ อ่า ว่า <laughs> เขาเรียกว่าอยู่ๆเอาความลับมาเปิดเผยอะไรเงี้ย คอมเมนต์ด่ากันชิบหายหมดแน่ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อีกครั้งหนึ่งนะ อ่า แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง อ่า เพื่อติดตามช่อง TAO NSK Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกคนนะครับ บ๊ายบาย